สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่พัทยากันนะจะพามากินบุฟเฟ่ทุเรียนบุฟเฟ่ผลไม้กันจะบอกว่างานเนี้ยคือไม่เคยจัดที่พัทยาเลยนะ แล้วอยู่ริมทะเลบรรยากาศดีมาก
นี่ฮะผมให้ดูบรรยากาศก่อนนะ คืออยู่ริมทะเลแบบนี้เลยนะครับ บรรยากาศคือดีมากวันนี้ท้องฟ้าคือสวยมากเธอ
อันเนี้ยแค่โชว์นะทุเรียนยังมาเป็นภูเขาขนาดนี้เลยเธอ
นี่นี่ให้ดูก่อน อันนี้คือแค่ตัวโชว์นะ เป็นกองแบบนี้เลยเขาไม่ได้มีแค่ทุเรียนนะเธอ
ค่าเข้าคนละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็คือกินได้แบบไม่อั้นเลยชั่วโมงหนึ่งเธอ
อ่าไปเดี๋ยวผมพาไปดูในงานนะครับ
วันนี้ใส่ยางยืดมาแล้ว <laughs> ให้ดูคนต่อคิวเข้าไปกินบุฟเฟ่ต์คือเยอะมากแล้วว่าเรามาเร็วแล้วนะ
<laughs> แล้วเขาปอกกันสดๆนี่ นั่งปอกกันตรงนี้เลย ปอกแล้วก็เอามาเสิร์ฟเลยเนาะเธอเนาะ
ใช่ คือชอบเนื้อแบบไหนก็สามารถสั่งเขาได้เลย แล้วผลไม้คือมีเลือกเยอะมาก คือเขาจะมีให้เลือกทั้งแบบไม่แช่แล้วก็แบบแช่เย็นเลยนะ คือใครชอบแบบไหนก็สามารถบอกพี่เขาได้เลยเนาะ
ใช่ อันนี้คือปอกสดๆเลยนะฮะ เปลือกยังติดอยู่เลยนี่ นั่งปอกอยู่อย่างนี้ เชื่อไม่เชื่อกันนี่ ดู ปอกกัน <laughs> เขาจะมีผลไม้ทั้งส้มโอ ลำไย มะม่วง สับปะรดนะฮะ มีทุเรียนด้วย ก็คือมีให้เลือกแทบทุกอย่างอะ
มีน้ำมะพร้าวแช่เย็นๆด้วยเธอ
อันนี้รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์ไหม
รวมหมดแล้ว เราชอบเนื้อแบบไหนก็เลือกได้เลยนะ อันนี้เราบอกพี่เขาว่าเราอยากได้แบบไม่เละไปนะนี่
อ่า ก็เลือกเนื้อแล้วแต่เราชอบอะเนาะอันนี้
ใช
อัน่นี้เราเอาเลยนะ เราจับแล้ว เขาจะเอาออกมาให้เลือกแบบนี้เลยนะ อ่า เลือกเนื้อแบบไหนก็ชี้เอา แล้วก็มีผลไม้อย่างอื่นด้วย ซอส น้ำจิ้ม น้ำพริก น้ำปลา น้ำเกลืออะไรเงี้ย มีหมดเลย <laughs> เออเออนั่นแหละ
น้ำปลาหวาน
<laughs> ให้ดูก่อน อันนี้คือมะม่วงงาช้างนะครับ ลูกหนึ่งคือใหญ่กว่าหัว <laughs>
พี่เขาบอกว่าเป็นพันธุ์จากไต้หวันใหญ่มาก นี่นี่มีอันนี้มีอันนี้
โอ
ใหญ่ก้ว่าอีก
ย อันนี้มะมะละกอแล้วเนี่ยไม่ใช่มะม่วง <laughs> เป็นพันธุ์จากไต้หวันนะครับ ใครอยากกินมะม่วงไต้หวันนะ มารีบมาลองนะ อันนี้คืออยู่รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์ด้วยเนาะพี่เนาะใช่ไหมฮะ โอ้ขอบคุณมากครับพี่ อันนี้เอามาให้ดูเฉยๆ กินลูกนึงไม่ไหวหรอก
ถ้ากินลูกนี้ก็คือไม่ต้องกินอย่างอื่นแล้ว
ใช่ อันนี้ก็คือหยิบเพลิน หยิบเพลินเลย อันนี้ของผมฮะ ของผมเลย กินคนเดียวเลย หลอกหลอกให้ดูว่าเขาแกะกันสดๆแบบนี้จริงๆนะฮะ นี่ให้ดูโอ้ อันนี้เป็นไอติมทุเรียนนะฮะ คือรวมอยู่ในบุฟเฟ่ด้วยทุกคน หยิบได้ไม่อั้นนะครับ จะเป็นถ้วยเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้ แต่เป็นไอติมเนื้อทุเรียนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ เนื้อทุเรียนแท้ๆนะครับที่เขามาทำไอติมนะ เดี๋ยวลองไปชิมดู เดี๋ยวกินผลไม้เสร็จก่อน บรรยากาศเขาก็จะมีที่นั่งให้แบบนี้นะครับผม ในงานเขาจะมีของผลไม้ที่หากินยากให้กินอีกนะ แต่ว่าอันนั้นต้องซื้อไม่รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปเดินดูนะฮะ
อันนี้คือ love มากน้ำมะพร้าวเย็นๆรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์ด้วยเธอ
โอ้โหอากาศร้อนๆเนาะ เจอน้ำมะพร้าวอ่ะ
เธออันนี้คือหอมจริง หวานจริง
อันนี้เอาแค่มาแค่พอกินก่อนนะ อันนี้ยังไม่หมดนะ อันนี้เป็นแค่เสี้ยวเดียวจริงๆนะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรากินไอติมอีก
จริงๆแบบ ใช่พวกแตงโมอะไรอย่างงี้ก็คือมีเพียบเลยนะ
ใช่อืมแล้วแต่คนชอบ อืม มันจะไม่ได้แข็งนะ
อืม
มันนุ่มอยู่นะ
ใช่ อืม
เนาะ
ใช่
เนื้อกำลังกินแบบเนี้ย อืม
อืมเธอ
ใครชอบแบบเละๆก็บอกพี่เขาได้นะ
แล้วเนี้ยไม่หวานมากด้วย
ใช่ อืมกินได้แบบไม่อั้นอ่ะ
มื้อนี้มันพันแคล
<laughs> นี่ให้ดูเม็ดก่อน เม็ดเขาคือฟีบมากนะทุกคน เป็นเนื้อทุเรียนอย่างดีนะ ไม่ใช่เนื้อทุเรียนกล่องกล่องแก๊งไก่กานะทุกคนเห็นไหม
เนี่ย
นี่เป็นเม็ดฟีบๆมาแบบนี้ แล้วเนื้อคือเนื้อจริงๆอะดู เห็นไหมนะฮะ
อืม
คือใครชอบแบบแช่เย็นแบบไม่แช่เย็นอะไรเงี้ย ก็บอกพี่เขาเนาะ จะมีให้เลือกหมดอ่ะ
ใช่
ดีนะจริง
คือไม่ต้องไปไกลอะเนาะเธอ พัทยาเรามีแล้ว
อืม
อืม
เนื้อดีมากอันนี้ผมเลือกมาแบบเป็นไตๆนิดนึงใช่
กรอบๆเนาะอืม
ผมชอบไง เลือกได้ตามคนชอบคนชอบไม่เหมือนกันหรอกร้อยคนก็ชอบไม่เหมือนกัน
ใช่
อืม อร่อยอร่อยจริงใช่อร่อยจริง
<laughs> อันนี้คือกินไม่หยุดแล้ว แล้วเม็ดเขาคือไม่ใหญ่เลยเนาะเธอเนาะ
ใช่ texture เนื้อจะเป็นแบบนี้นะครับที่ผมเลือกมานะ
ทุเรียนไก่ฉีก
ฮะ
<laughs>
อืม อร่อย
หนึ่งพูก็คือใหญ่มาก
โอ้โหใหญ่เท่าแขนอันนี้คือยังใหญ่ไม่สุดนะอันนี้เราเอามาแค่พอกินอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ากินแล้วไม่พอก็ค่อยไปเอาเพิ่มเนาะ
ค่อยไปเอาใหม่ใช่จริงๆเขาว่ามีใหญ่กว่านี้อีก
ใช่โอ้โหอันนี้ก็ซ้ำแขนละบาทเลย
ทุเรียนเนื้อไก่ฉีก
<laughs> อ่านี่
อุ้ยอุ้ยเธอเธอดูเธอดู
โอ้ไปฮะ
อืม
อืม
อืม ลูกเนี้ยหวานฉ่ำกว่า
อื้อหือ <laughs> เพลิดเพลินดู texture เนื้อทุเรียนใกล้ๆนี่เป็นเนื้อไก่ฉีกเขาเรียกไก่ฉีกเหรอเป็นสับทุเรียนเหรอ <laughs> หรือว่าเธอพูดเองพี่ว่าพี่เธอพูดเองแน่เลย
เอาเป็นว่ารู้กัน
<laughs> ผมขอลองมะม่วงงาช้างหน่อยสิ พันธุ์จากอะไรนะไต้หวันเหรอ
ใช่
อืม หอม กรอบๆเปรี้ยวๆหวานๆไม่เปรี้ยวหวานแล้ว เปรี้ยวเลย
<laughs> เขาถึงให้กินกับน้ำปลาหวานไงเธอ
เออมันจะมีตรงที่สุกๆอ่ะตรงเนี้ยที่สุกๆนิดนึงอ่ะข้างในอ่ะ จะหวานแต่ข้างนอกคือ
เปรี้ยว
เอาเรื่องอ่ะ อืม น้ำปลาหวานอร่อย
แม่บอกว่าให้กินมังคุดเข้าไปตัดร้อน
อ๋อมันมันช่วยดับร้อนเหรอมังคุดอ่ะ
<laughs> มังคุดมันเป็นแบบผลไม้เย็นไง
ผลไม้เย็น อ่า
อ่า
โอ้โหเล็บม่วงหมดแล้ว <laughs> แกะเป็นไหมเนี่ยเอา แกะเป็นป่ะ
ดูท่าอย่างเงี้ยไม่น่าจะเป็นแล้วปกติใช้มีดฝาน
เอา เอาพี่แกะให้พี่แกะให้นี่มันต้องแกะแบบนี้นี่ว้าว
โอ้ยขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะ
เป็นไงล่ะอ่ะแกะให้คุณภรรยาจ้ะเมียจ๋า
<laughs> คือไม่ใช่หรอกเห็นแล้วรำคาญใจใช่ไหม
เออแกะจึกยักชักช้าอยู่นั่นแหละ <laughs> ยิ่งมีเวลาแค่จำกัดอยู่หกสิบนาทีจะบ้าเหรออ๋อ กินเลยจ้ะเมียจ๋าเป็นไง สามีรักภรรยาไหม
อื้อหือเธอมันจะมีความหวานซ่อนเปรี้ยวเขาลองเขาลองอีกทีนึง
<laughs> เออพอเหอะพอเหอะ ไปทุกคนเดี๋ยวผมให้น้องแจ่มนั่งกินไปก่อนนะเดี๋ยวผมพาไปเดินดูบรรยากาศในงานแป๊บนึง นี่ของขายเยอะจริงแป๊บนึงนะอันนี้คือผมไม่เคยเห็นที่ไหนเลยฮะแถวภาคกลางนะครับจะเป็นจำปาดะทอดนะครับอันนี้ขายกล่องละห้าสิบเหรอจ๊ะพี่
กล่องละห้าสิบบาทค่ะ
อ่าจะเป็นจำปาดะหน้าตาเป็นอย่างนี้คล้ายๆขนุนแต่ไม่ใช่ใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ใช่ขนุนค่ะเป็นจำปาดะตัวนี้จะเป็นผลไม้ใต้เท่านั้น
อ๋อผลไม้ใต้นะคะทอดกันร้อนๆแบบนี้นะครับกล่องละห้าสิบบาทอ่าเดี๋ยวให้น้องแจ่มมาซื้อกินน้ำมะพร้าวมะพร้าวนะครับจะเป็นน้ำมะพร้าวใส่ขวดใครอยากกินแบบเป็นลูกก็มีนะอันนี้คือเขาปอกเปลือกแบบแก้ผ้าไว้เลยอ่ามาลูกละห้าสิบเก้าบาทสองลูกร้อยอ่าราคาประมาณนี้อันนี้จะเป็นน้ำอ้อยนะครับเป็นวุ้นน้ำอ้อยเป็นน้ำอ้อยพาสเจอร์ไรซ์อะไรไปแบบเป็นวุ้นๆนะนะเป็นเกล็ดน้ำแข็งอะไรแบบนี้นะคะแบบเป็นกระป๋องเป็นเป็นถุงก็มีเนาะแบบนี้ถุงละสิบบาทนะฮะ
ใช่ เนี่ยค่ะทอดกันร้อนๆ
นี่เป็นน้ำอ้อยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ราคาน่ารักด้วย ใครชอบกินผลไม้อบแห้งนะเขาจะมีเป็นมะม่วงแก้วมังกร สับปะรดกล้วยอะไรแบบนี้นะ แพ็คละสามสิบห้าบาท อันนี้แก้วมังกรผมไม่เคยเห็นเลยนะ เป็นแก้วมังกรอบแห้ง หน้าตาเป็นยังไงไม่รู้ เดี๋ยวลองมาซื้อกินดู ผลไม้แบบที่แกะแล้วให้พร้อมกินก็มีนะ อันนี้เป็นอะโวคาโดแพ็คละสามสิบบาท ลูกใหญ่มากทุกคน มีส้ม มีมะม่วงนะฮะ แอปเปิลเชอร์รี่นะครับ อันนี้ผมไม่เคยเห็นเลย จะเป็นพุทราช็อกโกแลตนะทุกคน กล่องละหนึ่งร้อยบาท กล่องใหญ่มาก เป็นยังไงไม่รู้อ่ะ นี่เดี๋ยวให้น้องแจ่มมาซื้อ <laughs> อันนี้ผมพามาเดินดูก่อนนะ อันนี้จะเป็นมะม่วงงาช้างนะ ที่ผมให้ดูในบุฟเฟ่ต์ทุกคน เขาขายหนึ่งกิโลยี่สิบห้าบาท ใครซื้ออยากซื้อกลับไปกินบ้านก็เขามีขายด้วยนะในงานนะ ลำไยมังคุดก็มีขายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส้มโอทับทิมสยาม แล้วก็เป็นส้มโอขาวน้ำผึ้งนะฮะ ลูกละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้คือผมอยากให้ดูมากทุกคน จะคล้ายๆไอติมทุเรียนนะครับ แต่เป็นทุเรียนแท้ๆนะฮะ เอามาเสียบไม้แบบนี้เลย เป็นพูๆแบบนี้นะครับ ไม้ละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะฮะ มีให้เราเลือกเยอะมากทุกคน เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกัน ร้านนี้ก็จะเป็นของฝากผลไม้อบแห้งอะไรแบบนี้นะครับ มีให้เลือกเยอะมาก ราคาก็มีติดอยู่ชัดเจนแบบนี้นะ ประมาณร้อยกว่าบาท แล้วแต่เราเลือกนะครับ อันนี้จะเป็นยำส้มโอสมุนไพรฮะ ไม่เคยกินเหมือนกันนะ เขาขายยังไงไม่รู้ ราคาแปดสิบบาทนะครับ จากจังหวัดชัยนาทนะฮะ จะเป็นเนื้อส้มโอเอามายำแบบโบราณโบราณอะไรแบบนี้ทุกคน ทุเรียนในงานก็มีขายเหมือนกันนะ ใครอยากเลือกซื้อนี่เขาแกะโชว์ไว้ด้วย ราคาก็มีติดแล้วแต่น้ำหนักของภูนั้นๆเลยฮะ นี่แบบนี้ก็มีแบบติดเปลือกก็มีนะครับ แล้วแต่คนเลือกนะ เขายังตั้งร้านกันไม่ค่อยเสร็จเธอ เรามาเร็วไป
เรารีบมาเกินไงพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ร้อน จริงๆอ่ะงานเขามีถึงวันที่ห้ากรกฎาคมเลยนะทุกคนใครอยากมาก็มาได้ที่เซ็นทรัลพัทยาเนาะลานกิจกรรมฝั่งชายหาดคือจริงๆอ่ะเขาจะเปิดเป็นรอบๆเนาะแต่เราออกมารอบแรกเลยคือรอบบ่ายโมงเลย
ใช่ ใช่ บุฟเฟ่ต์เขาจะเปิดเป็นรอบ แต่ว่าพวกร้านค้าเขาก็เปิดปกติแหละ
ใช่จะบอกว่าผลไม้อะคือดีมากใครที่แบบชอบกินผลไม้นะแนะนำให้มาเลยเอาจริงให้กินทุเรียนอย่างเดียวก็คุ้มแล้วเนาะเธอเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยไปเอาไอติมมาไอติมไอติมไอติมยังไม่ได้กินไอติมเลย
ไปไป
โอ้ อันนี้เป็นไอติมทุเรียนนะฮะถ้วยเล็กๆน่ารักน่ารัก แต่ก็หยิบได้เรื่อยๆนะ
ใช่
หยิบได้เพลินๆอ่ะ
คือเขาจะทำตกใจหมดนึกว่าอะไรลอยมา
อุ้ย <laughs>
คือเขาจะทำเป็นสกู๊ปน่ารักน่ารักอะเนาะเธอเนาะ
ใช่ เป็นเนื้อไอติม เนื้อทุเรียนร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมเธอคือกินทุเรียนแบบปุ๊บมาก
ใช่ เธอเปิดมากินยังเข้าจมูกพี่เลยเนี่ย อืม
เอาจริงถ้าใครที่แบบไม่กินไม่กินเนื้อทุเรียนลองกินไอติมทุเรียนดูเหมือนกินทุเรียนเลยเธอ
ใช่ นี่แล้วผมจะบอกว่าที่เห็นพี่เขาคีบตุ๊กตาอยู่นะทุกคน คือมากินบุฟเฟ่ต์อ่ะ กินเสร็จอ่ะ จะได้คนละสามครั้งเนาะคีบได้คนละสามครั้ง
ใช่ คือถ้าคีบอะไรได้ผลไม้อะไรในตู้ก็คือได้กลับบ้านไปเลยได้ทุเรียนก็ได้ทุเรียนถ้าได้พวกเงาะมังคุดอะไรอย่างเงี้ยก็คือได้กลับบ้านไปเป็นโลๆเลยอะ
ใช่ เธอว่าเธอจะได้กับเขาบ้างไหมเนี่ย
เดี๋ยวเขาเอาทุเรียนกลับบ้านให้เธอ
เอาอะไรนะ
เอาทุเรียนกลับบ้าน
เอาทุเรียนกลับบ้าน เฮ้ย เอาจริง <laughs> เฮ้ยได้สามครั้งได้สามครั้ง
ไม่เขาว่า เขาว่าเหลี่ยมนู้นเขาว่าเหลี่ยมนู้น
เหลืออีกสองครั้งเลยสองครั้งดูซิดูซิอีกหน่อยอีกหน่อยเดินหน้าไปอีกหน่อยโอเคไปเลย งับเฮ้ยพี่ว่าได้ว่ะเธอ
วิ
เฮ้ยกระตุกขึ้นมาแล้วนะเมื่อกี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อนเอามะม่วงก็พอมั้งเธอจริงๆมะม่วงก็ได้นะเนี่ยเอาเดี๋ยวเราเอาไปเกี่ยวไปเกี่ยวหูมัน
เอาตรงไหนตรงไหนเอาเลย ตรงวะวะตรงตรงนั่นไง
โอ้โหเป็นคนไม่มีดวงซื้อเขากินง่ายกว่า
เฮ้ย พี่ผมว่าเหล็กพี่ไปเสริมวิตามินนิดนึงมันไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะ
ไหนเธอลองเดินลองนี้เดินลองนี้
อันนี้คือมันจับเวลาไหมครับพี่ จับเวลาด้วยนะอ๋อต้องทำเวลาใช่ไหม เดี๋ยวพี่เอาทุเรียนให้ดูน้อง เฮ้ยของแค่นี้
พี่เขายิ้มเลยอ่ะ
ดูดู ไม่ได้พอแล้ว เลิกเถอะ
<laughs>
จริงๆใครอยากมานะครับกิจกรรมสนุกสนุกแบบนี้นะรีบมานี่ผู้ปิดคลิปเองเลยอยู่ที่ลานกิจกรรมเซ็นทรัลพัทยานะครับมีถึงวันที่ห้าเนาะเดี๋ยวเราทิ้งรายละเอียดไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะทุกคนแดดร้อนมากเดี๋ยว
<chuckles> ใช่
แสบหัวล้านไม่ใช่เลย
<chuckles>
<laughs> งานที่เรามานะคะชื่อพาณิชย์ Fruit Festival นะครับจะมีผลไม้ให้เลือกแบบจุกๆจะจัดถึงวันที่ห้าเลยนะครับอยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยานะฮะ